สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ หายไปหลายวันครับพอดีมี ธุระหลายๆเรื่อง วันนี้กลับมา นำพระสมเด็จ ที่หลวงปู่โต พรหมรังสีวัดระฆังได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก ไว้ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม และแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะเป็นพระพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์อะไรครับอันนี้ อกคุดเศียรบาทหรือเปล่าหรือว่าพระพุทธนั่งบน บัว กีบบัว5กีบนะครับ ดอกบัว5ดอกก็ได้เหมือนกัน หรือพิมพ์ทรงอะไรก็เพื่อนๆพี่ๆลองรับชมดูนะครับ แต่เนื้อหามวลสารดูแล้ว เก่าครับมีความเก่า แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาชมพระใกล้ๆกันนะครับ พระองค์นี้จะมีขนาด ใหญ่กว่า พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ4 เซน 4.2 นะครับ ความกว้าง ก็ประมาณ 2.5 หรือ 2.6 ประมาณ 2.6 นะครับ อันนี้คือขนาดขององค์พระองค์นี้นะครับ จะเป็นขนาดที่จะใหญ่กว่าพระพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พระพิมพ์นี้หลายๆคนก็จะเรียกว่าพิมพ์ ไกเซอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า อกคุดเศียรบาท หรือพระพุทธนั่งบนดอกบัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมใกล้ๆกันนะครับ สีดำๆนี่คือน่าจะเป็นลักนะครับ เป็นการลงลักไว้นะครับ ลักแห้งแล้วนะครับ ข้างๆนี้ก็จะมี การงอกของ ผิวด้านนอกนะครับ จะมีความฉ่ำ เราจะเห็นความฉ่ำได้นะครับ นี่ครับผิวจะมีการงอกนะครับ ที่เป็นจุดขาวๆเนี่ยนะครับ การงอกของผิวด้านนอกนะครับ ผิวพรรณจะแห้งแล้วนะครับ แห้งหมดแล้วนะครับ ลักก็แห้งแล้วนะครับ การกดแม่พิมพ์เป็นไปทางธรรมชาตินะครับ มีรอยยุบรอยย่นรอยแยกให้เห็นนะครับ เนื้อหานี่จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ เนื้อค่อนข้างแห้งแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีการงอก ของชั้น ผิวด้านนอกนะครับ ลักก็แห้งแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาตามองค์พระเลยนะครับ ภาพพิมพ์นี้ผมเข้าใจว่าจะเป็นบล็อก แม่พิมพ์ที่บังคับข้างนะครับ ข้างนี้จะไม่มีการตัดนะครับ จะเหมือนเป็นแม่พิมพ์ที่มี บล็อกบังคับข้างในการกดลงไปนะครับ นี่ครับด้านหลัง เนื้อหามวลสารค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ดูง่ายครับ พระที่มีอายุเก่าถึง ดูไม่ยากครับ จะผิดกับพระใหม่ ที่อายุไม่มาก เนื้อหาก็จะไม่แห้งนะครับ จะมีความใหม่ให้เห็นนะครับ ถ้าเป็นพระที่อายุไม่มากนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เอามาให้รับชมและแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับ เก่าหรือไม่เก่า ทันหรือไม่ทัน เพื่อนๆพี่พิจารณาเองเลยนะครับความแห้งมีแล้วนะครับยิ่งมีลักเลย ถ้าลักแห้งก็ยิ่งดูง่ายนะครับ เพราะลักหลอกเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีความฉ่ำ ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็จะมีการงอก ให้เราได้เห็นนะครับดูง่ายครับห้องนี้ เป็นธรรมชาติ ครับ ก็ฝากไว้อีกองค์นะครับ สำหรับพระหลวงปู่โต ที่หลายๆท่านเรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์นะครับ บางคนก็เรียกว่าอกคุดเศียรบาท หรือพระพุทธนั่งบนดอกบัวนะครับ จะมีบัวอยู่ที่ใต้ฐานนี่5ดอกนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ดอกนะครับบัว ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร โชติพระบ้านๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ